นาทีมีเรื่องฮือฮายังไม่หยุดนะครับคือผลสำรวจว่าการซื้อเสียงของบ้านเราประเทศไทย500เคยได้ยิน
อืม
1,000ก็เคยเข้าใจแต่รอบล่าสุดเมื่อวานนี้รายงานไป
เออ
ครับ
7,500
โอ้โฮ
หลังจากนั้นคือเราชาวบ้านนะ
ต่อหัวเหรอ
ต่อหัวสิ
ตาย
อุ๊ยถ้าบ้านหนึ่ง10
7,000
คน
โอ้ยรวย
โอ้โฮ
เออ
ยิ่งกว่าเงินหมื่นอีกต่างหากในประมาณการแบบนั้นแต่ปรากฏเหตุการณ์นี้พอบอกว่าค่าหัวค่าซื้อเสียงเนี่ยต่อหัว
เออ
7,500 ก็เลยไปถามบรรดาแกนนำหลายๆพรรคพอท่านฟังสะดุ้งเลยเฮ้ยมีขนาดนี้เหรอไล่เลียงกันไปเอาหัวหน้าหนูกอดได้ไหมภูมิใจไทยฮะ
อืม
หัวละ7,500อุ้ย ซื้อเขาควาย700เอง ใครจ่าย7,500บอกมาด้วยเดี๋ยวซื้อเขาควายไปครอบให้เขา
7,500เป็นไปไม่ได้แน่นอนใช่ไหมคะหรือว่า
ผมไม่รู้ผมไม่กล้าบอกเพราะผมไม่เคยทำ เดี๋ยวจะมาหลอกให้ผมตอบว่าไม่ถึงหรอก โธ่ ไปแล้ว
คนแหมหัวไวจริงๆนะ
โอ้โฮ เออข้างๆรัฐมนตรีขำมองบนเลย
ไม่ ท่านพิพัฒน์ขำเลย
เออ
คือมีคนซื้อเหรอ 7,500 ถ้าใช่ถ้ารู้แล้วเป็นใครนะบอกผมเดี๋ยวผมคือบอกนายกนะเดี๋ยวผมจะซื้อเขาควาย700ไปให้
ครับ แปลว่าอะไร
คือไอ้คนซื้อมันจะโง่ขนาดไหนอะ
ต้องโง่ขนาดนั้นเลย
โง่ขนาดไหนซื้อบ้านหนึ่งหัวหนึ่งใน 7,500 บ้านหนึ่ง3 หัว4 หัวเนี่ยมันจะเท่าไหร่แล้วคนกรุงเทพมหานคร4
เออ
ล้านถ้าซื้อสักล้านคน 70,000 ล้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
เบอร์ไหนขนาดนั้น
อืม
นายกหนูหัวหน้าหนูภูมิใจไทยก็เลยไปถามต่อท่านธรรมนัสพรหมเผ่าพรรคกล้าธรรมท่านก็ขำใหญ่เลยบอกเฮ้ยแบบนี้มีด้วยเหรอฟังอีกทีจากท่านธรรมนัส
ซื้อเสียง7,500ต่อคนนะคะ ต่อคน7,500ต่อคน
ฮะ มีด้วยเหรอ มีคนไม่ปกติอย่างนี้ด้วย <laughs> ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ถ้าใครทำอย่างนี้ก็โอ้โห บ้านเมือง วินาศแน่ไม่ไหวอย่างนี้ ถ้าใช้เงินทุกคนอย่างนี้แต่ผมเชื่อว่านักการเมืองคงไม่มีใครทำอย่างนี้หรอก
ร้องไห้เลยเฮ้ยมีด้วยเหรอพูดอาการคล้ายๆกันแต่แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันไม่มีใครเชื่อหรอกครับว่าซื้อเสียงหัวละ
โอ้โฮ เออ ครับ
7,500 ขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งข้ามไปแล้วนะจากเรื่องของซื้อเสียง 7,500 ไปเจออาจารย์เชน
ครับ
ยศชนันตอนนี้กลายเป็นแคนดิเดตห้อย
ทำไมอะ
คุณไม่สุภาพนะคุณสุภโชค
เออ
ออกแคนดิเดตห้อยนี่คือความรักล้วนๆฮะ
ครับ
ไปไหนมาไหนเหนือกลางอีสานใต้ตะวันออกตะวันตกไม่รู้เป็นตะวันตกไม่มีแล้วนะไปไหนมีแต่คนเอาของรักของหวงห้อยคออาจารย์เชน
โอ้ของด
ด้วยความรักแฟนคลับไงไปเหนือจำได้แคบหมู
ี เออ ครับ
มานนทบุรีเอาเนื้อหมูเลยจ้าแต่พอมาสุโขทัยจังหวัดพิษณุโลกเอาห้อยด้วยข้าวเกรียบว่าว
ครับ โอ
ขนม้ผิงอะไรนะคองแคลงเหรอ
ทองม้วน
ทองม้วนคือทองม้วน
เออ
ห้อยคอกลายเป็น signature เจออาจารย์เชนที่ไหนพุ่งไปหาท่าน
โอ้โฮ แล้วถ้ารับหมดนะ
ห้อยได้หมด
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นสัญลักษณ์น่ารักอันใหม่ของอาจารย์เชนยศนันท์จากพรรคเพื่อไทยเรียบร้อย
โอ้โฮ ครับเหมือนมีไอ้นี่ด้วยนะถั่วลิสง
ครบทุกอย่างเลยเหรอ
ถั่วลิสงแบบคั่วแบบเอาไว้พร้อมกินน่ะ
เตือนคนขายเขียงอย่าอยู่ใกล้ท่าน
<laughs> เออนี่ถ้าไปบางจังหวัดนี่เจอพวกมะขามหมงมะขามหวานนะ
ห้อย
ได้ห้อยเป็นกิโลเลย
แน่ๆอยู่แล้ว
อ่ะบรรยากาศการเลือกตั้งก็ในช่วงโค้งสุดท้ายมีมาฝากกันทุกวันนะครับประชันกันที่นโยบายลงพื้นที่ไป